ขอเจริญพร เดินตากฝนมาแม้จะคลุมร่ม แต่ฝนที่ตกมาก็ทำให้เม็ดทรายเนี่ยกระเซ็นติดมาที่เท้าของเรา แล้วก็ล้างเท้าเอาทรายออกด้วยความรู้สึกว่าสากเท้าจังเลย ถ้าเปียกเฉพาะน้ำ หูรองเท้าก็จะไม่ทำให้เรารู้สึกสากเท้าได้มากเท่ากับมีเม็ดทรายมาปน ข้อนี้ธรรมะเช้านี้ก็จึงบอกว่า อะไรที่เรารู้สึกว่าอยู่ผิดที่ผิดเวลา ถ้าทรายไม่มาอยู่ที่เท้าเราก็คงไม่สาก แต่ถ้าทรายไปอยู่รวมกับหินกับทรายกับปูนก่อร่างสร้างตึกก็คงจะเป็นประโยชน์มากกว่ามาติดที่เท้าเรา ฉะนั้น ก็จึงมีความรู้สึกว่าถ้าผิดที่ผิดเวลา มันก็อาจจะเป็นทุกข์เป็นโทษ จริงอยู่เช่นนั้นทุกอย่างถ้าผิดที่ผิดเวลาไม่ดีเลย แต่ถ้าถามว่าเมื่อเช้านี้เราต้องเดินไปสวดมนต์ทำวัด และต้องตากฝนไป ถือว่าเราไปผิดที่ผิดเวลาหรือไม่ ไม่ได้ผิดที่เพราะต้องการเข้าโบสถ์ ไปทำถูกเวลาไปทำถูกเรื่องหรือไม่ ไปทำวัดสวดมนต์ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดเรื่อง และตากฝนผิดหรือไม่ ฝนเขาก็จำเป็นต้องตกของเขาโดยธรรมชาติ และเมื่อฝนตกมากระทบเม็ดทราย เม็ดทรายกระเซ็นมาติดที่เท้าเรา ผิดหรือไม่ ไม่ผิด เพราะเหตุของธรรมชาติ เมื่อมีการกระทบ ก็ต้องมีการแปรสถานะ กระเด็นมาติดที่เท้าของเรา ดังนั้นทั้งเราเม็ดฝนเม็ดทราย ต่างก็ไม่มีใครที่ทำอะไรผิดที่ผิดเวลา แน่นอนที่สุด และเมื่อเกิดเหตุการณ์ทรายติดรองเท้า ก็เกิดความทุกข์เนื่องด้วยใจของคนบางคนที่มีความรู้สึกว่าไม่น่าจะติด ฉันสากเท้าเหลือเกิน ฉันเดินด้วยความยากลำบาก ธรรมะเช้านี้ท่านทั้งหลาย อย่าได้คิดว่าอะไรผิดที่ผิดเวลา ทุกอย่างล้วนแต่มีหลักเกณฑ์แห่งธรรมชาติที่จะต้องบริหารจัดการกันไป อย่าให้จิตของเราเข้าไปตั้งความรู้สึกว่าเราเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นมากจนเกิน ทุกอย่างล้วนมี ข้อกำหนดกฎเกณฑ์เสร็จเรียบร้อยโดยกฎของธรรมชาติ เพียงแต่ใจของเราตั้งมั่นไว้ ตามรอยพระบาทสมเด็จตามรอยสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า และตามรอยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ธรรมะเช้านี้ถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ เจริญพร